สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Udom ideA นะครับผมวันนี้ผมมาพร้อมกับรถบังคับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนก็โตมากับรถบังคับแบบนี้ คือถ้าพูดถึงแล้วความเร็วมันก็ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ควบคุมความเร็วก็ไม่ได้นะครับผมมี speed เดียวเดินหน้าถอยหลัง และการเลี้ยวเนี่ยก็ยังเป็นการเลี้ยวแบบ fix ไม่สามารถที่จะหมุนไปตามมือตามองศาที่เราต้องการได้ ซึ่งวันนี้ผมจะมา modify รถคันนี้จะทำให้มันสามารถควบคุมได้เหมือนรถซิ่งคันใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งรถราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ สอง ขนาดเท่าที่เราเห็นเนื้องานตัวนี้มันจะค่อนข้างง้องแงงหน่อยนะครับมันไม่ค่อยสวยมอเตอร์ตัวเดียวกันกับตัวเล็กเลยนะครับผมชอบตัว body ตัวนี้มากกว่านะครับซึ่งมันก็คือขนาดเดียวกันแล้วก็อันเดียวกันกับตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งผมจะไม่แกะตัวนี้นะผมจะใช้เป็นรถคันเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับจะมา modify กันครับผมมาดูรถที่เราเลือกมานะครับผมล้อขนาดประมาณเกือบหนึ่งนิ้วตัวยางเนี่ยถือว่าหนึบดีพอสมควรการเลี้ยวก็ใช้มอเตอร์เลี้ยวแบบนี้นะครับมอเตอร์ขับเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวท้องของรถเนี่ยก็จะมีจุดใส่ถ่านนะครับผมตัวนี้เป็นถ่าน เอ เอ จำนวนสามก้อน นี่คือตัวรีโมทนะครับผม ว้าว มีฝาปิดแล้วก็มีปุ่ม control ต่างๆ Receiver สาม Channel นะครับผม Jumper สำหรับการ blind สัญญาณนะครับ เสาสัญญาณที่เอามาร้อยใส่สายนี้นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ น่าจะเป็นแบตเตอรี่ใส่ตัวรีโมทนะครับผม เราใส่แบตเข้าไปนะครับปิดฝา อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ Speed Controller นะครับผม ฝั่งที่มีสาย สาม เส้นเอาไว้สำหรับเสียบ Receiver นะครับสองสายนี้ก็คือไฟเลี้ยงนะครับสองสายนี้เอาไปต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ ตรง Receive นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกหลายอย่างอยู่นะครับผม เราจะต่อขาจัมเข้าไปที่ช่อง Blind นะครับก็คือ Channel ที่ สาม หลังจากนั้นเอาไฟไปเลี้ยงที่พอร์ตไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไฟจากแบตเตอรี่เสียบเข้าตรงนี้ ตัว Receive ก็จะมีไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่ม Blind นะครับ แช่ไว้ แล้วก็กดเปิดนะครับ อ่า ไฟตัวนี้ก็จะติดค้างนะครับผม ต่อไปที่เราจะทำก็คือ modify ล้อหน้า เราจะต้องเอา servo ไปควบคุมนะครับ นี่ก็คือ servo นะครับผม สรุปแล้วรูตรงนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับผม ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ที่จริงให้ดีก็ต้องเอามาขันใส่ข้างหน้าด้วย เราตัดตรงนี้ออกไปดีกว่า ตัวนี้เป็นก้านของ servo ใส่แบบนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ทำการใส่ servo เข้าไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่ แล้วก็ receive ไม่รู้จะวางยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวมาหาวิธีกันดูครับ ผมลองเร่งดูแล้วมันเร่งไม่ได้นะครับ มันได้แค่ตัว servo เลี้ยวนะครับผม ซึ่งผมก็ลองเอาตัวเก็บประจุมาเชื่อมต่อ มันก็หมุน แต่ว่ารีโมทของตัวเนี้ยเป็นรีโมทรถบังคับ รถบังคับมันจะมีเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ แต่ว่า speed ที่ผมนำมาใช้เนี่ยเป็น speed ของเครื่องบินบังคับ ซึ่งเครื่องบินบังคับเนี่ยมันจะไม่มีถอยหลัง stick ของเครื่องบินเนี่ยมันจะลงต่ำสุดตรงนี้ พอเราเริ่มเร่งขึ้นไปเนี่ยมอเตอร์มันจะ speed ขึ้นไปก็คือหมุนทางเดียว ของรีโมทรถคือมันอยู่กึ่งกลาง พอเรามาใส่ speed เครื่องบินเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามอเตอร์จะหมุนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์พอเราเร่งต่อมันก็จะเร่งไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต่อ speed กับมอเตอร์ตัวเนี้ยมันไม่ทำงาน แต่ว่าเราสังเกตว่า servo เนี่ยมันทำงานปกติ ตัวนี้เป็น servo สามร้อยหกสิบ องศา เราสามารถที่จะเอา servo มาใส่แทนได้ไหมแล้วก็เอาวงจรตัวเนี้ยไปขับมอเตอร์ เสียบ servo เข้าไปที่ channel ของคันเร่ง ตอนนี้ servo ทำงานนะครับทุกคน น่าจะปรับให้หยุดได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองเร่งดูครับ เฮ้ยทุกคน มันสามารถเร่งได้ แล้วก็ถอยหลังได้ด้วยนะครับผม
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not. For greatness in a sea of the dying and shameless, uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Ah.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah.
เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการทำแล้วก็ทดสอบตัวเจ้ารถ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับให้กลายเป็นรถที่สามารถขับหรือว่าบังคับได้เหมือน feeling รถคันใหญ่ๆแพงๆนะครับผมตอนแรกผมกะว่าจะใส่ speed controller ให้มันวิ่งได้ดีๆนะครับใช้เป็นแบตสองเซลล์แต่เนื่องจากว่า speed ที่ผมซื้อมาผมไม่แน่ใจว่าผมต่อผิดใช้ ไม่ถูกวิธีหรือยังไงไม่รู้นะครับทำอยู่พักหนึ่งมันก็เหมือนจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็เลยลองตัดสินใจเอาวงจร servo ตัวบอร์ดเขียวๆเนี่ยมาต่อเข้ากับมอเตอร์ ก็กลายเป็นว่ามันใช้ได้ นี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะครับหนึ่งวิธีการที่ผมได้นำมาทดลองก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้หรือว่าการ modify รถคันนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ